สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรือดำน้ำกัน แล้วก็แกะ นี่ เอ้ย มันก็จะ เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย ยังไม่ได้ แกะมอเตอร์ แกะไม่ได้ อันนี้อุ้ย เราไปเล่นกันเลยใส่น้ำเลยใช่ไหม เปิดเครื่องก่อน ใส่น้ำเลย
ใส่เสาอากาศด้วยครับ เสาอากาศครับ
อากาศ
ไม่ใช่เราต้องใส่ตรงที่บังคับครับ
อ๋อนี่
ไม่ใช่ครับ ต้องถอดออกมาครับ ต้องดึงออกมา ดึงได้ไหมอืมหมุน
เสาอากาศ
หมุนได้ไหมครับ ต้องหมุนออกมาครับ อืม แล้วมาเสียบที่ตัวบังคับอะครับ
อ๋อหมุน ยังไงยังไง เราต้องหมุน
เห็นไหมหรือว่าดึงออกมาได้ไหมครับ มี มีน็อตป่ะครับ
นี่มันมีได้แล้ว
ได้ไหมครับ
ได้
อืม โอเค แล้วก็
ได้แล้ว ขอปัดเก็บทำไม
ดูได้ที่หัวครับ หัวท้ายอยู่ตรงไหน เออ อีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหม
ไม่ใช่
อืม
ไปไหนเนี่ย
ข้างๆนะครับ นั่นแหละครับที่มือเห็นไหม นั่นแหละ เออ ระวังโดนตาด้วยครับ
ได้แล้ว
แล้วเรือดำน้ำเนี่ยมันต้องโดนน้ำนะ บังคับไม่ได้ครับ มันต้องลงน้ำครับ แล้วมีปุ่มเปิดปิดไหม ไหมครับ ตัว ตัวเรือดำน้ำอะครับ ไหน พ่อดูให้ก่อนครับ
ไม่มี
มี มี เดี๋ยวมีไหม เดี๋ยวขอพ่อดูก่อนครับ
ไม่มีปุ่มเปิดปิด
หนูอาจจะมองไม่เห็นครับ ไหนขอดูก่อนครับ อ่า ไม่มีครับ โอเค มันจะบังคับไม่ได้นะ ลองบังคับไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นสวิตช์ อ่า นี่สวิตช์ สวิตช์ สวิตช์น้ำ ตรงนี้สองปุ่มนี้ครับ
นี่
ชี้ดู ชี้ให้ดูด้วยครับ ตรงนี้
นี่ตรงเพจตรง
คือสองปุ่มนี้ต้องโดนน้ำ มันจะถึงจะบังคับในน้ำได้ครับโอเค
ทำไมใส่ลงไปเลย เอ้ยจม
อ่า ไหนลองบังคับนี้ อืม
ลงได้ไหม
ได้ไหมครับ อืม
ถ้าเราไปถังใหญ่
อ๋อ ถังใหญ่เลยครับ อันนี้ อืม ไหน มีปุ่มดำขึ้นลงได้ไหมครับ เอากดดำลงนี้ อ่า ดำลงไปแล้วครับ อ่า ขึ้น อ่า อ่า ดับกดดำลง ปุ่มเมื่อกี้ กดปุ่มลง เออ
ทานหมดแน่เลยวะ
เออ ไม่ ไม่ ไม่หมดมั้ง ต้องกดเดินหน้าถอยหลังไหม
มันไม่มีไฟแล้ว
อ๋อ เอ่อ ตอนซื้อมาไม่ได้อัดไว้ ไม่ได้อัดวิดีโอ เอ่อ นี่ครับ ต้องชาร์จแบตด้วยครับ โอเค
หยิบขึ้นมาใช้แบบ
โอเค งั้นขอบคุณผู้ชมแค่นี้ครับ
พ่อก็หยิบไปก่อน
โอเค
มาช่วงต่อกัน ก็ชาร์จแบบเสร็จเรียบร้อย มาเล่น ติดนะติดแล้ว โอเค ว่าเวนถ้าไปถังมันก็จะลึกกว่านี้ดีป่ะ น้ำกระจายอ่ะ ก็น้ำกระจาย ว่าน้ำกระจายอ่ะ ถ้าเล่นน้ำน้ำลึกๆมันก็จะไม่กระจาย แต่มันกระจาย กระจาย กระจายอ่ะ
อืมอืมพอแค่นี้ก่อนครับ